สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เอาคลิปแม่เหมียวมาให้ชมนะคะ หลายคลิปมากนะคะ ทั้งคลิปของเจ้าสามแสนก็ไปหาเอาเอาข้าวสารไปให้ แล้วก็ คลิปเด็กๆที่บ้านเพื่อนนะคะ ดูแม่เหมียวนะคะ อ้วนน่ารักมากนะคะ แล้วเด็กๆพวกนี้ก็ชอบเล่นกับแม่เหมียวนะคะ บางทีเขารำคาญเขาก็หนีขึ้นไปอยู่บนบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มันจะเป็น สองชั้นนะคะ มีใต้ถุนแล้วก็เป็นข้างบนอีกนะคะเขารำคาญเขาก็หนีค่ะเนี่ยค่ะเขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ที่ที่เขาอยู่มันจะเป็นเป็นบ้านที่อยู่ทุ่งนานะคะ เพื่อนก็ไปถ่ายคลิปมาให้ชมนะคะ เขากินอาหารอิ่มแล้วเขาก็ขึ้นไปข้างบนบ้านนะคะ ขึ้นไปข้างบนบ้าน เนี่ยค่ะ ที่ที่เขาอยู่ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเขาก็คงจะยังคิดถึง ลูกของเขาอยู่ เพราะว่า เขาเคยเห็น แมว เขาเคยเห็นเพื่อน เขาเคยเห็นสามบุญนะคะ เขาก็ยังคิดว่าเขายังคิดถึงอยู่ แล้วก็ ไม่อยากให้เพื่อนมาบ่อย เพราะว่ามันจะไปฟื้นฟูความทรงจำของเขาขึ้นมาอีกนะคะ แทนที่เขาจะสบายใจขึ้นจะทำใจได้กลับกลับไปจะไปกระตุ้นให้เขาคิดขึ้นมาอีกนะคะ ก็เอาคลิปมาให้ชมแค่นี้นะคะ แล้วก็เอาข้าวสารที่เอาเมื่อเมื่อวานใช่เมื่อวานค่ะ ตอนที่นุกกลับมาจากโรงพยาบาลสัตว์นะ ก็เอาข้าวสารมาให้สามแสนนะคะ ให้เขาได้กินกันนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หมาที่หลงมาแล้วก็น้องแจนเขาก็ได้เลี้ยงไว้กับเด็กๆสามแสนเลยนะคะ โอ้ย แสนสวยเลยเนี่ย โอ้โห ดูท่านั่งนะคะ ดูท่านั่ง กินอิ่มแล้วก็ นั่งพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้เลยนะคะ <laughs> พูดถึงแม่เหมียวก็สงสารนะคะ สงสาร สงสารมาก แต่ว่า แต่ว่าเขาไม่ให้เรานะคะ เขาไม่ให้เรา เราก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ ทำไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าจะไปเป็นเรื่องเป็นราวกันนี้ ก็เพื่อนก็จะอยู่ยากนะคะ เพราะเขาก็เป็นพี่น้องกันนะคะ เด็กๆในบ้านนะคะ วันนี้ วันนี้ก็มีแดดบ้างไม่แดดบ้างสลับกันนะคะ แต่ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะคะ ก็เคลียร์กรงเด็กๆ แล้วก็ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้า ตัดหญ้าตรงนี้กว่าจะเสร็จนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เหนื่อยเหมือนกัน เป็นวันหยุด วันนี้ต้องซักผ้า ปัดกวาดบ้านถูบ้าน เคลียร์เด็กๆ นี่ตู้รับจดหมาย ตู้รับจดหมายของเราเอาไว้รอรับจดหมาย เพราะว่า YouTube เขาได้ส่งเมลมาว่าเขาส่งพินมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า น่าจะรออีกประมาณ เขาบอกว่านับประมาณสามอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวก็รอพินนะคะ เพราะว่าชั่วโมงคนดูของนุกผ่านแล้วนะคะ เราก็รอพิน ถ้าได้พินแล้วนุกก็จะเอามา ให้ดูนะคะ เราก็รอสิ่งนี้นะคะ เราก็รอสิ่งนี้ ชั่วโมงอ่ะ ชั่วโมงคนดูอ่ะ มัน มันผ่านตั้งนานแล้วค่ะ จนได้ จนสะสมเหรียญมาเกือบจะ เกือบจะถึงร้อยเหรียญแล้วนะคะ นะคะ ก็ขอบพระคุณที่ ดูโฆษณาให้เด็กๆที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ เอ่อ Super Thanks ขอบพระคุณแม่นาที่ให้มาเรื่อยๆเลยค่ะ ท่านอื่นก็เช่นกันนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เพราะว่ารายได้ ถึงจะน้อยนิด แต่ว่ามันสามารถช่วย ให้คนเลี้ยงแมวได้มีค่าใช้จ่าย บางทีทรายหมดซื้อทรายได้ บางทีอาหารหมดก็ซื้ออาหารได้ ถึงจะได้ไม่มาก แต่ก็ยังมีฉุกเฉินเอาไว้ซื้อได้ในอนาคตนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ อันนี้ก็ลูกๆของแม่น้ำใสนะคะ อันนี้กล้องของเพื่อนนะ ถ่ายไว้เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ วันนี้เพื่อนก็จะมาอีก เพราะว่าเขายัง เขายังสร้างช่องไม่ได้เลยค่ะ เขายังสร้างช่องของเขาไม่ได้เลย ต้องเข้ามา ให้เขาส่งคลิปให้ดูแล้วค่ะ ส่งคลิปที่เขามีคลิปสอนน่ะ ให้ดูแล้วเนี่ย บัวขาว ชอบแอบมากินอะไรของแมวนะเนี่ย บัวขาวเนี่ย นี้กล้องของเพื่อนนะคะ อันนี้ถ่ายไว้นะคะ เสร็จจากทำคลิปแล้วก็เดี๋ยว มองไปโอ้เหมือน เหมือน เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ นุกทำคลิปเสียงนะคะ นี่ค่ะ นุกจะต้องรีบไปซักผ้านะคะ รีบไปซักผ้าก่อน แล้วก็ ช่วงเย็นๆนู่นแหละค่ะ ถึงจะได้ไปหาเด็กๆจรเอาอาหารไปให้พวกเขานะคะ ข้างทางนะคะ ข้างทาง คนที่จ้องจะว่าก็จ้องจะว่านะคะ ว่าอย่าเอามาให้ เขานิสัยไม่ดี เขาวิ่ง เขาวิ่งจะไล่รถมอเตอร์ไซค์จะไล่งับไล่กัดคนว่าเขาหวงอาหารนะคะ ถึงจะเอาเข้าไปข้างในในถนนมีรถผ่านมาเขาก็วิ่งไปกวนอยู่ดีนะคะ ทำให้คนแถวนั้นไม่ชอบ ไม่ชอบหมาจร อันนี้แม่ดำนะคะ แม่ดำ อาหารเด็กๆก็หมดแล้วนะคะ อาหารเด็กๆก็หมดแล้ว จะได้กินต่อไหมอาหารหมดแล้ว ถ้าได้จะเมตตาอาหารเด็กๆ หนูก็จะขอบพระคุณมากๆนะคะ อาหารพวกเขาหมดจริงๆค่ะ จริงสำคัญก็คืออาหารเม็ดของแมวนะคะ อาหารเม็ดของแมว อาหารหมาด้วยค่ะ อาหารหมาจร แต่บัวขาวเขาไม่ค่อยกินอาหารเม็ดเท่าไหร่ค่ะ เขาจะกินข้าวมากกว่า กินข้าวคลุกกับน้ำซุปอะไรเนี่ยนะ เขาชอบไปแบบนี้อะค่ะ พ่อก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเขาเลี้ยงยังไงนะคะ เลี้ยงแล้วก็เอาเขามาทิ้ง เอามาปล่อยที่ทุ่งนานะคะ เป็น เป็นแบบ ทิ้งตอนโตนะคะ ไม่ได้ทิ้งตอนเป็นหมาเด็กนะคะ เขาก็เลยไม่ชอบอาหารเม็ด เขาชอบกินแบบเป็นข้าวมากกว่า เป็นกับ เป็นข้าวกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ เจ้าขุนดูสิ เอ้ย ไม่ใช่เจ้านาย หล่อจังเลยนะครับ เจ้านาย เจ้านายกับแม่น้ำใสนะคะ กับแม่น้ำใส อันนี้ถ่าย ถ่ายคลิปนอกบ้านนะคะ ยิ่งพูดก็ยิ่งคิดถึงแม่เหมียวนะคะ นั่นแหละค่ะ ขนาดเรา ขนาดเราไปเห็นอย่างนั้นก็ มันไป ฟื้นฟูความทรงจำเขาไม่ ไม่ดีค่ะ ไม่ดี ไม่ดี ทรมานใจเขานะคะ เราจะไม่ไปบ่อยแล้วนะคะ เราจะโทรถามให้เพื่อนโทรถาม ลูกสาวของยายเอานะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ